สถานที่ทำเสียงประกอบภาพยนตร์เป็นยังไง วันนี้ไปดูกัน วันนี้นะครับผมเดินทางที่วันคูโปรดักชันนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเขาได้ดูแลพวกระบบเสียงตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าจะเป็นการทำ ADR การทำ foley และอีกมากมายนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เดินทางมากับนักศึกษาปี3นั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่เรามีเรียนเนี่ยก็จะมีสักคาบสองคาบเนี่ยเราได้ไปนอกสถานที่นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับพี่ๆวันครูเนี่ยเขาได้พาเราเนี่ยไปดูห้อง ADR นะครับ ADR คืออะไรสำหรับคุณไม่รู้นะครับก็คือ Automate Dialogue แล้วก็ Replacement นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำ ADR เนี่ยคือการพากย์ซ้ำนั่นเองนะครับ ในกรณีที่นักแสดงเนี่ยเขาไปอัดนอกสถานที่นะครับ แล้วเกิดฝนตกหรือว่าเราไม่สามารถใช้ไฟล์เสียงในตอนนั้นได้นะครับ เราก็ได้มาทำการ ADR หรือการพากย์ซ้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งห้อง ADR ของเขาเนี่ยสวยมากๆครับเขาจะแบ่งเป็นห้อง control นะครับ แล้วก็มีห้อง Recording นั่นเองนะครับ ซึ่งห้อง Recording เนี่ยก็จะมีไมค์3ประเภทนะครับ แต่ละประเภทเนี่ยพี่เขาเราบอกกันว่าใช้งานแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นการอัดพากย์เสียงเช่น ผ่านมาแล้ว 1,000 ปีเนี่ยเขาก็